สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 5 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 ดีนาโมซาเกร็บกับเรอัลเบติส ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ดีนาโมซาเกร็บกับเรอัลเบติส ศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน 45 สนนราคาเรอัลเบติสทีมเยือน บุกต่ออยู่ที่เสมอนะ ราคามีแค่น้ำ บอลโครเอเชียเจอกับบอลสเปน ดีนาโมซาเกร็บถือว่าเป็นทีมดังของโครเอเชีย ส่วนเรอัลเบติสก็เป็นทีมกลางๆตาราง ระดับกลางๆจากลาลิก้าสเปน เกมแรกของคู่นี้ดีนาโมซาเกร็บบุกไปเอาชนะได้ก่อน1-0 มันทำให้เงื่อนไขเกมนี้ดีนาโมซาเกร็บขอแค่ไม่แพ้ ส่วนเรอัลเบติสจะต้องบุกมาชนะคืนให้ได้ เพื่อจะลุ้นไปต่อ ราคาก็เลยเปิดมาเป็นเสมอเบติสอย่างที่เห็น อาจจะด้วยชั้นลีกที่แข็งแกร่งกว่า ราคาเลยเป็นแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ เราคงต้องไปเช็คตามสเต็ปเราเหมือนเดิมนะไล่ดูข้อมูล ไว้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เอาไว้ประกอบการตัดสินใจครับ เริ่มต้นกันที่ตารางลีก ดีนาโมซาเกร็บเป็นทีมอันดับที่ 3 ในโครเอเชียนะ เป็นอันดับที่ 3 ในลีกโครเอเชีย มีอยู่ 44 คะแนน ก็ยังพอลุ้นแชมป์ลีกได้นะ ระยะห่างจากลียา6 คะแนน ห่างจากไอดุสปิก 4 คะแนน ก็ยังลุ้นแชมป์ลีกได้ อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ยังลุ้นได้ เพราะคะแนนมันยังอยู่ในระยะ 6 คะแนนเองชนะ 2 เกมตามตูดกันได้อะตามตูดได้นะ ก็แสดงว่าดีนาโมซาเกร็บยังคงเป็นทีมนำแหละในโครเอเชีย ฟอร์มการเล่นก็ไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็ถือว่าประสบการณ์ในเวทียุโรปก็มีมากไม่น้อยกว่าใครครับดีนาโมซาเกร็บแทบจะมาร่วมแจมในเวทียุโรปไม่ว่าในรายการใดรายการหนึ่งแทบจะทุกๆปีอยู่แล้ว ส่วนเรอัลเบติส คือทีมอันดับที่ 7 ในลาลิก้า นะครับเรอัลเบติสนี่บอกเลยนะถ้าว่ากันถึงประสบการณ์ในยุโรป มีน้อยกว่าดินาโมซาเกร็บอย่างแน่นอน เพราะนานๆจะหลุดเข้ามา จะผ่านเข้ามา ไม่ได้มาบ่อยๆหรอก เพราะว่าการแข่งขันในลาลิก้ามันสูง แต่ละทีมแต่ละทีมก็มีความโดดเด่น ผลัดกันดีฤดูกาลนี้ทีมนี้ดีฤดูกาลนี้ทีมนั้นดี ก็สลับปรับเปลี่ยนกันเข้ามา แล้วตอนนี้เรอัลเบติสอยู่อันดับที่ 7เนี่ยก็ดูแล้ว ไล่อันดับได้มากสุดก็คงแค่อันดับที่ 6 เพราะว่าห่างกันแค่คะแนนเดียวกับเรอัลโซซิดัดแต่พอไปไกลกว่านั้นคืออันดับที่ 5 ที่บิลบาวอยู่เนี่ยโหห่างต้อง 10 คะแนน เป็นไปได้ยาก เพราะนั้นจริงๆแล้วเรอัลเบติสควรจะเน้นในรายการนี้นะถ้าอยากไปต่อเพราะว่าการแพ้คาม่า 1-0 ก็ยังสามารถ แก้ไขได้มากันเถอะในเกมเยือนเกมนี้ แต่จะไหวหรือเปล่าก็ว่ากันอีกที นะนี่คือในตารางลีกของทั้งคู่ดินาโมซาเกร็บกับเรอัลเบติส ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านดินาโมซาเกร็บ ก็คือชนะ 4 เสมอ 1 ฟอร์มดีผลงานดี กำลังเรียกว่ามั่นใจในแง่ผลงาน แล้วก็การชนะมาได้ก่อนในเกมแรกเนี่ยอย่างที่บอก มันทำให้เกมนี้พวกเขาของแค่ไม่แพ้ ของแค่ไม่แพ้เท่านั้นก็จะผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ในผลงานที่โคตรดีเลย แต่การลงทุนมันโคตรแย่ เพราะกำไรได้แค่เกมครึ่ง ขาดทุนไป2เกมครึ่ง หักลบกลบหนี้แล้วยืนแดนลบเฉยเลย ผลงานดีมากแต่การลงทุนพาแฟนๆยืนแดนลบ แบบนี้มันก็ไม่โอเคนะ มันไม่โอเค นะทีมเก็บ3คะแนนแต่แฟนๆน้ำตาหนองหน้าเนี่ย ในขณะที่เรอัลเบติสผลงาน5เกมหลังสุด ชนะ2เสมอ2แพ้1ผลงานต้องยอมรับผลงานของเรอัลเบติสดู drop ลงไปในช่วงนี้นะ แม้จะแพ้น้อยแต่ก็ชนะน้อยเช่นเดียวกัน ออกลูกเสมอบ่อยขึ้นเก็บได้ทีละคะแนนมันก็เลยกระดึบกระดึบนะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ และบ่อยครั้งก็มักยืนอยู่ในฐานะบอลต่อซะด้วย เรอัลเบติสเองชนะ2เสมอ2แพ้1การลงทุนก็เลย drop ตามไปเหมือนกัน เพราะกำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่ง หากลบกบหนี้แล้วก็เข้าเนื้อควักเนื้อไม่มีกำไร ไม่มีกำไร เพราะนั้นเกมคู่นี้ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยผลงานเนี่ย ดินาโมซาเกร็บดีแต่การลงทุนไม่ดี ส่วนเรอัลเบติส ผลงานก็ไม่ดีการลงทุนก็ไม่ดี ประมาณนั้นเลย แม่ ยังไงกันแต่เอาละก็อย่างที่บอกครับว่าแต่ละลีกมันมีความยากง่ายไม่เหมือนกัน ก็แค่รู้เนื้อหนังของทั้งสองทีมไว้ก่อน ช่วยประกอบการตัดสินใจช่วยในการเลือกข้างตามเชียร์ได้ง่ายขึ้น นะเรอัลเบติสเองเงื่อนไขเกมนี้คือต้องบุกชนะคืนให้ได้นะ เพื่อที่จะหวังไปต่อ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้ในส่วนของพูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ในราคาพูเจ้าเลือกอยู่กับดินาโมซาเกร็บ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านดินาโมซาเกร็บ ช่องเสมอขึ้น3ลง2ดูแล้วไม่มีนัยยะอะไรสำคัญ แต่ช่องทีมเยือนเรอัลเบติส ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมด5รายครบถ้วน เจ้าไม่กลัวเรอัลเบติสแต่เจ้ากลัวดินาโมซาเกร็บ นะ5รายปรับลดลงช่องบ้าน5รายปรับเพิ่มขึ้นช่องทีมเยือน ย้อนแย้งกันอย่างชัดเจน และด้วยพูนี้จะเห็นว่าเป็นพูที่เรอัลเบติส จะเป็นฝ่ายบุกไปต่อราคาซะด้วย เพราะนั้นตัวแฮนดิแคปมันก็เลยกลายเป็นราคาเสมอเรอัลเบติส ต่อราคามาแค่น้ำ แต่แม้จะต่อราคามาแค่น้ำเท่านั้นถูกๆเท่านั้น แต่เจ้า4จาก5รายก็ยังคงไม่เชื่อใจ ยังคงไม่ไว้ใจเรอัลเบติสอยู่ดีนะ ปรับราคาเพิ่มขึ้น4-1อ่ะ ไม่คิดว่าทีมจากลาลิกาสเปน ทีมจากลีกใหญ่ ลีกท็อปอันดับ1ใน5ของยุโรป จะบุกมาชนะได้ในเกมนี้เจ้าไม่เชื่อ ว่าจะกินราคาเสมอนี้ได้ แต่เจ้ากลับเชื่อดินาโมซาเกร็บเจ้าบ้าน มีโอกาสกินราคานี้ได้ชัดเจนกว่า ปรับราคาลดลง4-1ให้โอกาสของดินาโมซาเกร็บเจ้าบ้านมีความเป็นไปได้มาก ทั้งพูทั้งแฮนดิแคปเชื่ออย่างนั้น เมื่อพูแฮนดิแคปเลือกดินาโมซาเกร็บแม้จะอยู่ในสนามบอลรองที่รองแค่ราคาน้ำก็ตาม ก็ยังดูดีนะ และเมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน แม้การลงทุนจะห่วยด้วยกันทั้งคู่อย่างที่บอก แต่ในแง่ของเนื้องานเนี่ย ดินาโมซาเกร็บน่าจะมีความมั่นใจอยู่นะ เพราะไม่แพ้ใครเลยใน5เกมหลังชนะ4เสมอ1 เกมนี้คงไม่แย่ถึงขั้นแพ้คาบ้านให้กับเรอัลเบติส และยิ่งบุกไปนำไปชนะมาก่อน 1-0 วันนี้ขอจบแบบเอาแบบที่เนียนที่สุดก็คือไม่แพ้ นะถ้าชนะได้ก็ดี แต่ถ้าไม่แพ้ก็มากเกินพอ เพราะนั้น ยังมองว่าการอยู่กับดินาโมซาเกร็บในราคาพูที่แฮนดิแคปนี้ ก็คงลุ้นแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็ม ไม่ชนะก็เสมอนะ คิดอย่างนั้นเลยนะ เพราะฉะนั้นบอลโอเค เลือกที่จะสวนรองดินาโมซาเกร็บ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่5ใน EP 5 ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ สวนรองเจ้าบ้านดินาโมซาเกร็บอยู่ดินาโมซาเกร็บ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณครับ